ครับ ขอนชี่ครับ พออีกแล้ว
ดอกพอดีงามเลยเนาะ
ดอกพอดีเลยครับ ยาวไปเลยครับ
ออกสุดขอนนี่ก็บ่นะว่าเนาะ
แต่สุดขอนนี่คักเป็นยังนะ โอ้ งามเลยครับ
โผดโผดนะอ่อนๆอยู่จ้ะ หล่นตาแล้ว โอ้ย
ได้แกงหนึ่งครับนี่
จังดอกไงอุ้ย โอ้ย น่ะปลายขาแล้วแต่ว่ายังแกงได้อยู่
แกงได้ครับนี่
โอ้ย พวกนี้เด้อ
โอ้โห
อุ้ย
งาเดียว
โอ้ย
งาเดียวสั่นๆแกงได้จักดอก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ เช้าวันนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันมื้อนี้ก็พ้อกันเช้าวันศุกร์นะจ๊ะ
แม่นครับ
ศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 เด้อจ้ะ มื้อนี้เฮาสองคนก็พาพี่น้องขึ้นภูคือเก่านะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ก็สิมานำเบิ่งเห็ดบดคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้มื้อที่ 5 แล้วเนาะ
ครับ
ที่เฮาเก็บเห็ดบดมานะจ๊ะ เฮาก็พาพี่น้องขึ้นมาที่ภูบ้านหนองเม็กคือเก่าล่ะจ้ะ ในเขตตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดบ่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็สิหาขึ้นไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ ซอกหาเบิ่งขอนไม้ไปเรื่อยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่ามีดอกน้อยแตงเนาะ ก็เฮาสิกลับไปของเก่าเนาะ
แม่นครับ
แล้วลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานบ่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ ไปกันเลยครับ
อันนี้คืออะไร โอ้ย เกือบรังเขียวแล้วเนาะ
เป็นรังเขียวแล้วครับ
นั่นจ้ะ
เป็นปลายขาวเนาะ แต่ว่าเมื่อฮอดบ้านเป็นรังเขียวพอดี
สุบได้
สุบพอดีเลยเนาะรุ่นเนาะ
นี่จ้ะ ถ้ามันผู้เขียวดีก็ยังแกงได้อยู่ คือเฮานี่ก็กินได้อยู่เนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าซุปก็สิแซ่บละจ้ะ รุ่นจังสิ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเล็มจังซี่เนาะมาเนาะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดเล็ม เห็ดหลายรุ่นแล้วจ้ะมื้อนี้ อาจสิพ้ออ่อนอยู่บ่จักเนาะ
ถ้าหมานก็พ้ออ่อน
พ้อขอนบินเนาะ
ขอนบินครับ แต่ว่านี่ส่วนมากก็สิเป็นรังเขียวปลายขาวแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็บ่แน่เด้ บ่ได้เฮาหมาน
นอกจากว่าสิไปฟุกขอนเพิ่นออกรุ่นหมู่
หลังเขียวเนี่ยนี่เนาะ
นี่นะ
โอ้ยสูบเสียบจ้ะรุ่นนี่
สุก สองดอก โอ้ยงามเลยครับ
นี่จ้ะ วันนี้เราก็จะฝากทำเวลานี่เนาะมาเนาะ
แม่นครับ
สิเอาของไปฝากพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นส่งให้วันเสาร์นะมาเนาะ
นี่
เดี๋ยวสิบ่ทันเวลา
ตัวนี้ปลายขาวคือหลังเขียว
ไปขาวจักบายเซียนอ่อนนาน
แต่ว่าเมื่อหอดบานก็เป็นหลังเขียว
โอ้ยหลังยังกระซามเสียไปก็มีหลังอ่อน
เลยรุ่นนี้เนาะหลังอ่อนมัน
เดี๋ยวจิปลายขาวเลยจ้ะ แกงในซุปได้ อ่อนนี่อ่อนเนาะ
อ่อนครับ
เดี๋ยวนี้อ่อนจ้ะ พี่น้องเขาก็สร้างเฮ็ดเข้ามา เมื่อแต่เด้อจ้ะกันบ่ว่าสิรอเบิ่งมื้อนี้นะบ่าเนาะ
นี่ครับ ห้อยหยัง
โอ้
เฮ็ดดอกเฮ็ดหลม
อ่อนอ่อนอยู่ เมื่อวานเฮาเห็นไหวเนาะ
แม่น
เพิ่น บ่เอาเพิ่นนะจ๊ะเพราะว่าเฮาปิดคลิปแล้วเฮาก็ย่างเก็บนำทางแบบบ่ได้ถ่ายก็ได้เป็นถุงเนาะมาเนาะ
ดอก แม่นครับ
มื้อนี้ก็เลยว่าปล่อยไว้เก็บมื้ออื่นยังอีกอยู่ขอนหนึงเนาะ แต่ว่าจะสิยังบ่ยัง
แม่น
ตัวนั้นเป็นขอนบ่ได้เป็นงาเนาะ
ต้น ว่ามื้อนั้นดอกน้อยๆมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะ
งามพอดีมันอุ้ยเนี่ย โอ้ย
อันดอกนี้เอานี่ที่ได้ พอนี่มันอยู่บนไผ่
โอ้ย
ได้แกงหนึ่งครับนี่
อะไรจังดอกไงอุ้ย
โอ้
พุ่นน่ะ
ย
ปลายขาแล้วแต่ว่ายังแกงได้อยู่จ้ะพุ่น
แกงได้ครับนี่
โอ้ยพวกนี้เด้อ
โอ้โห
โอ้ย อุ้ย
งาเดียว
พุ่นน่ะ โอ้ย
งาเดียวสันๆแกงได้จักดอกนี่
5 6 7 8 9พี่ดอกนึงพี่ดอกที่10
แกงอิ่มเลยครับ
เต็มตาพอดีเลยสิว่า
ดอกหนาเองเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยพุ่นน่ะ
งามเลย
เย็นจ่อยๆเลย เหลืออยู่เนาะ
เหลืออยู่ครับ
ของจงไว้
พอดีเลย
พอดีอ่อนเลยจ้ะแกง เดี๋ยวบ่ มันพี่น้องเพิ่นมาเอาแล้วเนาะ มันทางเงาก็ยัง จุ่มนึงอยู่บ่ ดอกนี่
เอาทิ้งแล้วแต่ดอกนั้นเป็นนอน
โอ้อ่อนๆเลย
งามเลยครับ
รุ่นนี้สิเฮาต้องไปตัดตีนใส่ถุงบ่เปล่า ไม่แข็งแห้ง เดี๋ยวปลายขาวแล้วก็มีเนาะ
แม่น มันก็พอดีแกงได้อยู่
หวานขนมปลาร้าในขนมแกงให้อีกหม้อหนึ่งจ้ะ แซ่บแฮงมันแกงเห็ดปลายขาว กินบ่เบื่อเลยบ่
บ่เบื่อเห็ด นี่ครับทางเงาเพิ่นมานี่ ดอกงามเลยครับ
มันให้จงไว้เมื่อวานด้วยจ้ะจงไว้แต่มื้อก่อน
มื้อก่อนนี่ครับมื้อก่อนเพิ่นยังดอกน้อยๆเนาะ
ที่ว่ามันพี่น้องมาเอาแล้วเมื่อวานบ่ได้ลงมาเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
มันก็เลยลองกลับมาเบิ่งจ้ะยังคือเก่า
ยังอยู่ งามครับ
โอ้ย นี่ปลายขาวแล้วเนาะ
นี่ครับพี่ยังพี่ ยังพี่
นี่
นี่ครับพี่
หลายอย่าง
งามเลย นี่ครับ งามเลยครับ
โพดนะอ่อนๆอยู่จ้ะ หล่นตาแล้ว เอาเห็ดทางนี้เป็นเห็ดดอกใหญ่เนาะ
นี่ครับ
หล่นตาไว้จ้ะ มันก็สิบ่ได้พาพี่น้องเลาะไกลแฮงเด้อจ้ะ
นี่ครับ
เพราะว่าเฮาสิฝากลงไปฝากของเพิ่นเนาะ
นี่ เต็มตาแล้วครับ ตาหนึ่ง งามเลยครับ ดอกเห็ด นี่ครับ อ่อนชี่ครับ พออีกแล้ว
ดอกพอดีงามเลยเนาะ
ดอกพอดีเลยครับ ยาวไปเลยครับ
ออกสุดขอนนี่ก็บ่นะว่าเนาะ
แต่สุดขอนนี่คักเป็นยังไง เก็บมาบ้าน
ใช่พี่บ่
เก็บมาจากพุ่นละ
เดินตามมาเลยเด้อจ้ะ
เก็บมาดอกใหญ่เนาะเหมือนเนาะ
แม่น
ดอกกำลังงามเลยครับ นี่ก็เห็ดอ่อนเลยครับ
อ่อนด้วยกัน
ตัวนี้เป็นขอนชี่ครับ มันก็จะออกปีนี้นะคือ ว่ารอบก่อนนี่บ่าวลานมาเก็บเอาบ่หลายดอก
เก็บไว้ปีก่อนเนาะ ใส่มือก่อนเนาะ จะแนมเห็นเนาะ
เอาเลย
เอาบ่ดอก
เอาไปโลด มันเบิดละ หมดคันกำลังมาเลย อยู่มาทัน ทันเหตุการณ์พอดี พี่ที่ฟังคิดว่าทางค้อนนะ ตั้งหมดคันเลย
เออ พี่ก่อนเนาะ
โอ้ย เอามาเลย
เห็นบ่
เห็น
แต่มันเฮาขึ้นไปสูงไปเรื่อยๆ เปอร์เซ็นต์พ้อค้อนบินหลายแฮงเด้อจ้ะ
ทั้งสองดอกถอยอีก เออ
แต่ว่า
ย้ายมาทางไหน
แต่ว่าเฮาก็สิ
โอ้ เนี่ยคุณอีกสองดอก เอามาเลยครับ
แต่ว่าเฮาก็สิฟ้าวเมือเนาะ
มื้อนี้ต้องฟ้าวครับ พุ่นละ มื้ออื่นพุ่นละ เดี๋ยวพาขึ้นไปรอบเบิ่ง
นี่ก็เป็นหลังเขียวเบิดบ่
เขียวแบบสุกเลยอะบาดนี้ นั่นแหละ
นี่มันเป็นจังไง
บ่เห็นแล้ว เอาเลย อ่ะ โอ้
มันเฮาก็สิเป็นเห็ดหาเล่มไปเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ นั่นอยู่ใต้ค้อนแค่มือ นี่ย้ำมาพี่อีก
หลายดอกอยู่เด้เจ้า
สองดอก
เห็ดอ่อนนี่ดีกว่าพุ่นน่ะ งามเลยเนาะ
แม่นครับ มีถึง ดอกหนึ่งมีถึง เอาถึงบ่ ยับไปไกลๆ โอ้ย อีก ไหนวะเนาะ ถึงบ่ล่ะ
โอ้ย ถึงบ่
แตก
แตกหมดละ ปลายขาวแล้วเนาะ
แม่นนะ โอ้ ดอกนี่
แต่ซ้ำนี่เบิดเนาะ
โอ้ย ปลายขาวครับนี่
สุดยอดเลย อ่อนดีเนาะ
แม่น ต้นบักใหญ่นี่
แต่ว่าออกหน่อยแฮะ
หางเขียว
เขียว สุดแสบจะม่วน นี่ ปลายขาวเนาะ
แม่นครับ
เก็บไปเล่มไปเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็เห็นหลายตัวอยู่นะบ้านเนาะ
แม่นครับ สีข้างเงาไป
แต่ข้างนี้ด้วยละข้างเงา
นี่เป็นหลังเขียวนะ
หมดคันมาแล้ว
หมดคัน หมดคัน
แต่ว่าบ่ได้จ่อเนาะ
กำลังเคาะออกเอา
เคาะออกนำเด้อจ้ะ หมองว่าสิลีลาเนาะ เพราะว่า
แม่นครับ
คันเอาไปใส่กระต่าแล้วเพิ่นก็สิจ่อแล้วก็กัดเวลา
เอาไว้ขอนก่อนก็ได้ ถ้าน้องยังเคาะ วางเชิงขอนก็ได้
โอ้ย
ดอกใหญ่แฮงครับ
เดี๋ยวจะขอเนาะ
แม่นเดี๋ยวจะเคาะอีกทีนึง ว่าจะเคาะเห็น
เห็นบ่ล่ะ บ่บังมือตัวเป็นจังซั่น
เออ ได้อยู่
เอานี่ก่อนบ่
เอาเลยเก็บนะ เท่งสองดอกครับ โอ้ดอกไงดีแฮะ
น่ะปลายขาวเนาะ
แม่นครับ
วันนี้จะพาพี่น้องเล่มไปซะก่อนเนาะ
นะเพราะ
เพราะว่า มีธุระไปส่งของจ้ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันใหม่มื้ออื่นเนาะ
ครับ ที่ได้บ่นี่
แห้งแล้ว
ใต้ค้อน วันเล็กๆน้อยๆเติมกันไปครับ
เก็บ อยู่บ่เศร้าก็ได้หลาย
เหลือไปนี่ครับเป็นปลายขาว ใต้ค้อนครับโอ้ยดอก ใหญ่แห้ง นะครับ โอ้ดึงออกเลยครับ ใต้ค้อนครับ โอ้ยดอกเป็นครับ <laughs> วันหูสาง ใหญ่แห้งครับ เป็นหลังเขียวเป็นเห็ดสุกเด้อครับ พูดละ ใหญ่ขนาดเลย โอ้ยดอกเป็น
หลังเขียว
สุกแซ่บแห้ง
นี่ สี่ดอกนี่ นี่ซุปอิ่มแล้วบ่เนาะ
สิ แมนครับ
นะหลังเพิ่นโอ้ยงามนี่บ่ทันได้เขียวแฮง
โอ้
แต่ว่าพอดีซุปเลยเนาะ
พอดี พอดีสุกครับ
อยู่ต้นสีบ่ได้ตายเด้อแต่นี่ไฟไหม้ไปเนาะ
แมนครับเป็นผุมองเงากัน
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ สมบูรณ์แน่ดอกเห็ดเฮามื้อนี้เนาะ
แมนครับ โอ้สองดอก เติมกัน
นี่
มาขันเนี่ย
แต่ดอกสมบูรณ์เลย นะปลายขาว
ปลายขาวครับ
ของได้บ่ได้เฮาก็ดึงถิ่มเนาะ
แม่นครับ
เห็นหลังเขียวจ้ะ ซุปเสียบๆเลย ซุปแบบบ่ได้แช่น้ำด้วยจ้ะหลังเขียวนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็แซ่บน้ำจ้ะ ไปเก็บเลยบ้าว
โอ้เป็นเก็บงาน
หลังเขียวบ่
หลังเขียวปลายขาว
ปลายขาวนะ ดอกใหญ่ค่ะเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ สมบูรณ์แฮะ เห็นปะ
ปลายขาว
ซึ่งคอนอะไรบ้าง ดูสิ หลังเขียวอะไรอยู่
เขียว
มั่วหน่อยๆดึงถิ่มซะ เป็นบ่ หากลับลงไปแล้วนะบ่าเนาะโอ้ย
แม่นครับโอ้
โอ้ยดึงอย่างนี้ได้จ้ะปลายขาวเนาะหลังเขียว
แม่นครับ หลังเขียวแล้ว
ปลายขาวก็มี ปนกันนะโอ้ยดึงอย่างเงี้ย โอ้มันทำทาได้เบาของเถเลย
เหนียวเนาะ
อุ้ย ไม่ได้เก็บเอา น่ะ เฮ็ดเอามันนี่ดอกใหญ่ดอกนะเห็นบ่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยอุ้ย ปลายขาว
ซุปก็ได้แกงก็ได้
แกงที่เสียบบ่บ่
แกงยำผวดผวดผวดดิ ต้นนี้แกงเพราะมันยำผักเหมือดบ่
เสียบเนาะยำกึดกึด
แม่นครับ ไปเอาพี่อยู่
เอานี่เอาทีละเบา
อะไรบ่
เอามาสนุกซื้อให้
ไม่ไปกัน
เก็บไปเล่มไปนี่แหละจ้ะ โอ้ดอกใหญ่แฮะ
ขาว
ไปขาว แล้วก็จะลงเมื่อทางพีละจ้ะ ของสั้นๆลงไปนี่
ลัดลงไปเลย มองนี้เขาบ่เคยลงเลยเขาลัดลงไปเลย
ลงน้ำห้อยห้อยควาย
แม่นจังไหนก็หอดมองเฮาที่เก่า
ไป
ของพระลานลุม
หอยอยู่ดอก หาลงไปเรื่อยๆเนาะมันจะพอเก็บเล่มไปจ้ะ
แม่นครับ เดี๋ยวพอค้อนอีกจักใหม่ๆห้องลุม ครับจะได้พาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ วันนี้เขาก็ฝ่าวแน่ครับวันนี้ลงเมื่อแต่เช้าแน่ แต่ว่าเช้ากับบ่เช้าปานใดนะครับก็สิ5 โมงแล้วครับใกล้สิ5 โมงละ10 โมงกว่าแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หาหมานมานี่ครับ
นี่จากผลงานของเรา
แม่นครับ
ได้สองกระบุงใหญ่คือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเฮาก็สิ พอค้อนบินแบบอลังการไปเลยเนาะบ่าว
แม่นเพราะ
เพราะว่าเฮาฝ่าวลงเมื่อสิส่งของให้พี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นเนาะบ่าวเนาะ
มื้อนี้เราก็บ่ได้ขึ้นไปสูงแฮงครับ
แม่นจะเลาะๆเล็มๆของเก่านี่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าเด้อจ้ะแม่
ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับนี่เป็นเห็ดอ่อนเห็ดอ่อนก็ได้หลายอยู่ครับ
เฮ็ดอ่อน
เห็ดอ่อนเห็ดปลายขาวเนี่ยเนาะ
ปลายขาวหลังเขียวก็มีเนาะ
แม่นครับครับ
หลังเขียวก็เริ่มเห็นมาก็สิได้ประมาณจักครึ่งโลอยู่จักเนาะ
แม่นครับ
หลังเขียวเฮานะจ้ะเพราะว่า เห็ดอ่อนมันก็ยังมีหลายอยู่จ้ะเห็ดอ่อนเห็ดปลายขาวยังมีหลาย
ส่วนมากเป็นเห็ดอ่อนแหละครับเป็นเห็ดอ่อนเห็ดปลายขาวเห็ดปลายขาวก็ได้
แม่น
ได้อยู่เนาะครับ
ก็สิประมาณเกือบๆครึ่งโลคือกัน แม่นจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิไปฮอดนี่ก็สิฟ้าวไปล้างส่งพี่น้องที่เพิ่นจองไว้เนาะ
แม่นครับ
เฮาก็สิได้ทักบอกเพิ่นว่าได้ เพราะว่าสนองก็สิได้ไปส่งรอบเดียวกันของมื้ออื่นให้เบิดเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอาไปฝากไว้ก่อนเนาะจ้ะ มื้ออื่นจั่งสิได้เดินทางออกจากอุบลเนาะ ของเฮานะจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเด้อจ้ะ
สุดยอดแล้วครับมื้อนี้
เห็ดเฮาบางดอกนี่ ดอกใหญ่แฮงเนาะ สองดอกปนอิ่มจ้ะ ซุปอิ่มเลยเนาะ
เห็ดอันนี้ครับ
แม่นจ้ะ
เอา ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้า บ่าวราญกับสาวน้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ว่าตาบ่าวราญคืองามเลย สุดยอดนะบ่าวเนาะ
สุดยอดเลยครับ